ถึงหาดไม้ขาวนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อ แต่ว่ามาแวะกินข้าวกันก่อน พอดีพี่เอก็หิวข้าว พอดีท่าหาดดีนะ ยังไม่ได้เดินลงไป
ต้องต้องลองเดินดู
ก็สวยมึงลงกันไปดิ ไปดิ
ไม่เอา
เฟ้นไปดิ เฟ้น
เออ
มาแล้วลงไปด้วยดิ
เออกูพากูพามาเทพมึงเดินลงมาดิ
กินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยไปสะพานสารสินกัน
แจ๊สซอง มันแจ๊สซองเนี่ยแจ๊สซองน้อยน้อย
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดไม้ขาวนะครับ ดู สภาพ สวย อันนี้เรามากิน แวะกินข้าวผัดกะเพรากันก่อน อ่ะ อย่างนี้เลย
เป็นป่ะ ไปเดี๋ยวกูอยู่เฝ้ากระเป๋าเฝ้าโต๊ะให้
เขาบอกไม่มีอะไร ก็มีนะดูดิเนี่ยต้นสน นะก็มีเรือด้วย มีอะไรบ้างเฟ้นดูดิ
มีตอนนี้ผมเจอหินครับ มันเหมือนมันเคยจะเจริญมาก่อนนะ แต่มัน จบลงด้วย ปัญหา
ลุมเล้าทางเศรษฐกิจ
จบด้วยปัญหาบางอย่าง
โห
เดินมาเรื่อยๆนะครับ
นี่มาหาคอนเซปต์คอนเซปต์แต่งเพลงนะ
ใช่พี่
โอ้
เย้ถึงแล้ว Phuket
เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยเครื่องบิน ที่เขามาดูเครื่องบินลงอ่ะ
โอ้โหแล้วมันอากาศดีนะน่าจะ
มันก็ร้อนเนี่ยแหละเนี่ยเราไปดูเรือกันแป๊บนึง เดี๋ยวก็ขึ้นละ
มันร้อนเลย
อ่ะ แล้วสองสองคนนั้นก็ไม่มานะเฮ้ยโคตรสวยอ่ะ โคตรสวยอ่ะ
สวยเว้ย แต่มันร้อนไปหน่อย
สวยมากๆสวยมากๆอันนี้โอ้โห เป็นไง เขียวนะฮะตรงนี้ก็เขียว
ได้ด้วย
พี่เฟนก็ fashionista นะครับ กังวลเรื่อง ใส่เข้ารองเท้า
เปล่าพี่ อ๋อมันก็กำลังดูนี้มันโถเอ้ย
อะไรนะ กลัวใส่เข้ารองเท้า
มันเข้าไปแล้วพี่
เฮ้ย เครื่องบินลงไปแล้วตรงนั้น โอ้โห อ๋อ เฮ้ย ลงเรือกัน ลงเรือกัน เอาเปล่า อ่ะเฟ้นถ่ายหน่อย เดี๋ยวพี่ดูเป็นตากล้องให้
มีเกียรติหนึ่งที
ไป แบบว่า พี่จะร้อง เงียบสงบ
โอ้โหมันทำดีนะพี่นะ มันเจ๊งหมดแล้ว
นี่ก็เป็น
นี่ต้องเจอ
ปัญหาทางเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ เดี๋ยวผมมาซื้อดีมั้งเนี่ย
นี่
โอ้โห แต่เป็นเจ้าของแบบติดต่อผมด้วยนะครับ นี่
จะเอาตังค์ไปซื้อคอนโด
ซื้อที่เลยพี่นี่ สี่สิบบาท
ต้นสนก็สวย
ร้อนมากพี่
ไม่กลับมาแล้ววะ
ร้อนเกินแต่สวย
เฮ้ยสวยสวย
แต่แบบสะอาด
แต่สวยอะ
สวยโคตรเลย
สะอาดโคตรอะ
คนมาที่ไม่ใช่ตอนแดดขนาดนี้อะ
โทรศัพท์ใหม่
โอ้โหดีเลยพี่
ถ้ามาตอนช่วงเย็น
แจ่มมาก
อืม
ใสสะอาดน้ำใสโคตรพี่
อะไรแจ่ม
มึงไม่เล่นน้ำเลยเหรอ
โอเคเมนูแรกที่ถึง Phuket ครับ
ส้มตำไปก่อนเลย อันนี้ถือว่า
น้ำแตงโมอ่ะ
อันนี้ถือว่าสด
นี่เป็นน้ำแตงโม
อันนี้ถือว่าสดมากนะครับมะละกอมันเย็นมาก
เมื่อกี้ว่าไงนะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันนะ
เฟนมีต้องจัดการทั้งอย่างนึงอะ
ทุ่ง ทุ่งคา
เมื่อกี้เฟนบอกว่า
มันมีอะไรมันมีอะไร
เฟนมีสิ่งที่ต้องจัดการ
ไปทุ่งคาพี่ทุ่งคา
ฮะ
มันมีอะไรที่นั่น
เฟนบอกว่ามา Phuket แล้วยังไงผมต้องถึง
วิวสวย
Phuket
มันมีอะไรที่นั่น ที่ได้ข้อมูลมาถามมีอะไรที่นั่น
วิวสวยพี่เขาบอกมา
อืมมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบร้าน ร้านกาแฟร้านอาหารอะไรเงี้ยพี่แล้วก็ สามารถมองวิว Phuket ได้ทั้งเมืองอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามันแจ่ม ถือว่าใช้ได้น้ำแข็งที่นี่ยังเย็นอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก็โดนส้นตีนนะคะมึง
โอ้โห จานใหญ่มาก
โอ้
กุ้งก่อนใช่ไหมฮะ
ว้าว
นี่กุ้งเหรอ
กุ้งก่อนเลยฮะ
โอ้น่า
เห็นไหมเราเลือกร้านถูกร้านนี้ดูดีมาก
เฮ้ย เหี้ย
กุ้งประมาณแบบ สามร้อยกว่าตัวเนี่ยในจานนี้
โอ้โหเป็นการกินข้าวผัดกุ้งที่กุ้งเยอะ
ที่สุดในชีวิต
คือ ถ้ากินข้าวแบบใหม่
ใช้ได้มือเดียวฮะอีกมือนึงต้องคอยแบบจุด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 สแครป
มีตลอดอ่ะ
จะจับซ่อมไม่ได้เลยนะฮะ จะจับซ่อมทีนี่มันลง เราต้องกลับมาคืนสู่ท่า
กินข้าวมื้อนี้รีบไป
ข้าวดีเจ
กินข้าวภูเก็ต วิธีที่ถูกต้อง เขาให้จับช้อนมือเดียว อีกมือหนึ่งคอยปัดแมลงวันไว้ เพราะถ้าไม่ปัด คุณจะกินไม่ได้ เฮ้ยทำไมรีบเรา
อิ่มแล้วไง
เฮ้ย
นั่งอยู่ดิเสียการ
เฮ้ยทำไมรีบอ่ะ เป็นขอบคุณมาก
ครับพี่เออ
เก็บเงินที่คนนี้นะฮะ ไปก่อนนะฮะ
หมอมากุญแจรถก่อนพี่
กูไม่มีตังค์เลยไม่ได้เอามาจากกรุงเทพเลยอะ ไม่ได้เอาตังค์มาเลยไม่ไม่เคยพกเงินมาก่อนเลยในชีวิตเลย เงินคืออะไรวะไม่เป็นคนไม่ค่อยชอบออกเงินไงใครใครชอบก็ออกไปดิ มึงชอบออกแล้ว บอสชอบอ่ะ
ได้ เงินวงนี้แหละ ไม่ใช่เงินใครเลย
เก็บเงินคนนี้นะครับ
อู้ตายแล้วใครจะไปมีเนี่ย
เรื่องเก็บ ช่วงเก็บเงินนี่เป็นช่วงเวลาที่แบบ เฮ้ย ช่วงเวลาที่น่ากลัว
แต่ละรอรอให้รถนะ เดี๋ยวไปไม่ทัน
ไปไหนต่อพี่
อ้าว
ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้ดิต้อง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นไปตอนเย็นพี่
แล้วมาตอนเย็น
อะไรนะอะไรนะอ่า
บ้านตีลังกาเป็นไง
เออได้
เออ
บ้านตีลังกา
อ่า
เดี๋ยวไปบ้านตีลังกากันไปดูว่ามันมันตีลังกาแล้วมันยังไง
อืม
นะ
หกเก้าเหรอ
เป็นไม่เคยไปเราก็ไม่เคยไป หนูจ้ะ
หนูจะ หนูจะ หนูสตาร์ทรถนะพี่
ไปต่อ Let's go ค่าทางด่วน
ตังทอนตังทอน
ค่าทางด่วน
เออ อ่ะต่อไปไปไหนกัน
ครับ
ไป
ต่อไปบ้านบ้านตีลังกาคืออะไรครับพี่
มันจะเป็นบ้านที่มันมันตีลังกาไงมันก็กลับหัวกลับหาง
อ๋อตรงไปก่อนโอเคพี่
อุ้ย บอสอยู่ใต้เกาะ
อะไรอ่ะ
ใต้เกือบสุดเลย
แล้วมัน
ในเมืองใช่ไหม
ในเมือง
ใช่ใช่
เข้าในเมือง
ก็มันต้องเข้า
อ่าก็
ใช่ไหมพี่
เมืองไง
ขับเข้าในเมืองอะไร
เราขับเข้าเมืองไงเราต้องเข้าเมืองอยู่แล้ว
แล้วเรา อ๋อโอเค
กลับกลับข้างหลังกลับข้างหลัง
กลับเมือง
กลับข้างหลังเร็วกว่า
เออของผมมันให้ไปแน่พี่
มึงใส่เข็มขัดก่อน ใส่เข็มขัดก่อน
อ่าแล้วแต่แล้วกัน
นั่นน่ะมันบอกให้มึงกลับหลังแล้ว
ได้ได้
เอา
กลับรถไหมพี่ออกนี่ได้
ออกได้เหมือนกัน เฮ้ยมีวัดเหรอ
ออกไปถนนใหญ่เมื่อกี้แหละ แล้วก็ดิ่งลงใต้ไป
นี่ปล้นนกแอร์เลยเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง รถโซลี่
นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วนี่
อ๋อ
จับพวงมาลัยกัน จะบวกเขาอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่พี่ขับไปพี่ พี่ไม่ต้องยกมือไหว้ก็ได้เดี๋ยวผมไหว้แทนให้พี่
นี่คืออนุสาวรีย์อะไรครับ
มองมองมองทางมองทาง
คุณหญิงคุณหญิงจันทร์
อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร
นั่นแหละ
เขียวแล้วนะครับ
ตรงนี้ครับพี่
นั่นไงเห็นยังตีลังกา
อ๋อเออนี่นี่นี่
แม่งทับศัพท์
อ้าวไอ้ อ้าวแล้วไหนเข้าไหนวะ
นี่ไงทั้งหมดเนี่ยตีลังกาอยู่อ๋อเนี่ย
อ๋อคือทุกอย่าง
รถรถด้วย
มันเหมือนแบบว่า มันปิดหรือเปล่าพี่
ไม่ปิดหรอก
ไม่เป็นไม่ปิดเปิดตรงนี้แหละแต่ว่าทำอย่างเงี้ยมัน
นี่ไงมอเตอร์ไซค์จอดตั้งหลายคัน
เออ
ไป สวัสดีครับวันเออจะสวัสดีทำไมล่ะก็มาถึงบ้านตีลังกาแล้วนะครับวันนี้พาเฟนมาเที่ยว นี่มา นี่ก็เห็นตีลังกาตั้งแต่รถโฟล์กเลย อ่า เดี๋ยวให้เฟนจอดรถก่อน ให้พี่เอไปคุยกับเขาไม่รู้คุยรู้เรื่องเปล่า
อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe ต่อด้วยนะครับปิดท้ายด้วยกดกระดิ่งนะครับ